สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะมาบอกว่า ลูกชายผมตอนนี้จะเป็นบ่าวเต็มตัวแล้วนะครับ ตอนนี้กี่ขวบแล้วครับ
ผมเป็นบ่าวเต็มตัวแล้วครับ
อ่ะเอานะ ดู เดี๋ยวพ่อกินให้ดูก่อน เดี๋ยวพ่อกินให้ดูก่อนทำยังไง นี่ เอาข้าวนึ่งมา นี่ แล้วก็จะเห็นคนในใช่ไหม เราก็กินคนในเป็นหลักก่อน ถ้าเรากำลังมือใหม่อยู่ นี่ อย่างนี้ แล้วก็กินเข้าปากมาพัตเตอร์ให้ลูกผมไม่เคยกินลาบคั่วเลยนะครับ ขอข้ามเลเวลมาเลย กินลาบดิบเลยนะครับ ดูว่าจะเป็นไง หนึ่ง สอง สาม
ทำไมวะ
เอออ่ะได้ละ
เยอะไปไหมอ่ะ
ได้เปล่า
อร่อย
อร่อยก็กินอีก กินคนในอันนี้ กินคนในอันนี้
อันนี้มั้ย
คีบไปเลยคีบเอามือคีบด้วยเอาหัวแม่มือต้องแดง
แมว
หัวแม่มือมันต้องแดงรู้เปล่า เออ นั่นต้องคีบ เออ นั่นแหละ
อร่อย
แต่เปลืองน้ำหน่อยนะครับ เพราะว่ามันเผ็ดนะครับ เผ็ดไหม
ไม่นะ
รสชาติเป็นไงบ้าง
เค็ม
แล้วเป็นไงบ้างกลิ่นเครื่องเทศเป็นไงบ้าง
ๆอร่อย รู้สึกอร่อย
ผมเป็นบ่าวแล้วครับ
ผมเป็นบ่าวแล้วครับ
ระหว่างลาบกับมาม่าเลือกอะไร
มาม่า
จบเลย